ทุกคนตอนนี้ MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น สามสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คำเตือนนะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้เองนะครับ ไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนการลงทุนทั้งสิ้นเลยทุกคนนะครับ ผู้ลงทุนทุกคนนะครับ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนในทุกๆ ครั้งนะครับ ทุกคนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับ วันนี้เราก็มาต่อใน อี พี ที่สองนะครับทุกคนนะของตัวเก็บหุ้นอเมริกาเดือนละ หนึ่งพัน บาทอีกแล้วทุกคนนะฮะ แล้วก็ อย่างที่ผ่านมานะครับ ผมได้เลือกตัวที่ผมจะซื้อแล้วก็คือกลุ่ม ETF นะทุกคนนะฮะเป็นกองกองรวมนี่ <laughs> เรียกไอเดียมันเป็นการรวมการรวมกันระหว่างหุ้นกับกองทุนแล้วกันนะถ้าเกิดใครสงสัยก็ไปดู อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับ ผมมีอธิบายไว้แล้วว่ามันคืออะไรนะทุกคนนะ ก็มีการเลือกไปสองตัวทุกคนเรียกว่าวูนะลองวู <laughs> วี โอ โอ กับ เจ พี Morgan Q นะครับ ก็คือ เจ พี อี คิว ทุกคนนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ ทำต่อไปทุกคนนะฮะหลักการของ ดี ซี เอ ก็ยังไปกันต่อนะทุกคนนะก็ จะมีอัปเดตให้ดูนะครับว่าผลตอบแทนผมเป็นยังไงบ้างนะทุกคนแล้วเกิดใครที่สนใจลงทุนหุ้นอเมริกาก็แล้วแต่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เองนะครับ จะเป็นแรงบันดาลใจไม่มากก็น้อยแล้วกันนะทุกคนนะอ่ะโอเคครับเกริ่นมาประมาณนี้แล้วกันนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าทุกคน แล้วต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า พอหนึ่งเดือนผ่านไปนั้นนะฮะ NASDAQ ร้อยนะครับจากที่ <laughs> จากที่เคยดีๆอยู่นะฮะ ปัจจุบันนี้นะฮะหนึ่งเดือนลบ ห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ โธ่ ใครที่จำคลิปก่อนได้ที่จำได้ไหมว่ามัน ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หนึ่งปีนะทุกคนนี่หนึ่งเดือนผ่านไป เรียกว่ารูดยับยับนะครับเจ็ดนางฟ้าของผมนะ ตอนนี้มีหุ้นอะไรหุ้นจีนกำลังมาใช่ไหมหุ้นสิบเซียนหัวจะปวดโอ้โห ผมเข้าตลาดไหนตลาดนั้นเละ <laughs> สบายสบายเรียกว่า birthday but with me อยู่แล้วคือเกิดแต่กับกูนี่แหละนะฮะก็ ประมาณหนึ่งแล้วกันถือว่าทำใจได้อยู่นะกันทุกคนนะฮะก็ NASDAQ ร้อยนะครับหนึ่งเดือนผ่านมาลบ ห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ทุกคนนะฮะแล้วก็ต่อมาตัวของ S and P ห้าร้อย นะครับไม่น้อยหน้าเพื่อนอยู่แล้วฮะเรียกว่าเพื่อนลงเราก็ลงกับเพื่อนนะครับลบ สี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้เป็นหนึ่งเดือนนะทุกคนนะไม่ใช่หนึ่งปีนะครับคือหนึ่งปียังไงโดยรวมยังยังบวกนะนะฮะถ้าหนึ่งปีแบบ year on year เนาะนะฮะแต่ว่าถ้า ถ้าแบบในหนึ่งเดือนนับเป็นเดือนแล้วกันเนอะในถึงปัจจุบันนี้เอ่อผมอัดคลิปวันที่ เจ็ด เอ่อมีนาคมทุกคนนะฮะก็น่าจะนี่แหละก็คือเจ็ดกุมภาพันธ์ถึงเจ็ดมีนาคมลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วง downtrend ของสหรัฐแล้วกันนะครับคือต้องเข้าใจว่าตอนนี้เงินมันไหลออกด้วยกันนะอืมไหลออกด้วยกันนะครับแต่ถ้าถามผมก็คือ ผมก็ยังจะ เก็บต่อไปนะทุกคนนะเพราะว่าเราตั้งใจ ดี ซี เอ อยู่แล้วไงคือเรามองเห็นโอกาสหรือเปล่าวะ <laughs> เอาผมเชื่อแล้วกันนะผมอยากลงทุนในหลายๆแบบสินทรัพย์แล้วกันนะครับก็คิดว่าคงจะเก็บ ต่อๆไปแล้วกันแต่ว่าก็ประมาณนี้ หนึ่งพัน บาทไม่เยอะมากมายนะครับคือผมไม่ได้มีเงินเยอะไงผมก็จะค่อยๆสร้างไปทีนิดแล้วกันทุกคนนะฮะอ่ะโอเคเกริ่นมาประมาณนี้อารัมภบทนะครับมาไปดูกันต่อแล้วกันฮะ แล้วก็นี่ทุกคนนะครับมีคอมเมนต์ครั้งที่แล้วมาแล้วกันนะขอปิดชื่อไว้แล้วกันนะไม่รู้ให้เปิดชื่อหรือเปล่านะแต่ก็ขอปิดไว้แล้วกันนะฮะก็เขาบอกอยากให้พี่รีวิวของ เอ็ม เอส ที วาย หน่อยมิตตี้พี่มิตตี้ <laughs> มิสตี้ เอ็ม เอส ที วาย นะครับว่ามันคือตัวอะไรใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะไป หาข้อมูลมาดูแล้วกันทุกคนนะฮะ อ่ะโอเคครับทุกคนอันนี้เป็นตัวข้อมูลของทางเว็บดานมาเพราะว่าจะมีทำข้อมูลว่าเนี่ยตัวนี้ N N V D Y M S T Y โคนี่อะไรเนี่ย <laughs> โคนี่นะฮะแล้วก็ UMAX ต่างๆที่ไม่ใช่หุ้นเนี่ยแล้วมันคืออะไรเนอะเขาทำไว้ให้แล้วนะครับข้อมูลนะวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมหกสิบเจ็ดทุกคนนะครับก็คือพวกนั้นนะมี T S L Y A P L Y N V D Y ทั้งหมดคือลงท้ายด้วย Y เนี่ยกู Y <laughs> กู Y นะฮะแล้วก็พวก UMAX อื่นๆนะมันไม่ใช่หุ้นนะครับมันคือ etf ประเภทหนึ่งนะครับบอกเป็น etf นะครับซึ่งที่สำคัญทุกคนก็บอกว่า etf เหล่านี้นะครับไม่ได้ลงทุนในหุ้นนั้นๆด้วยนะครับเช่นตัวนี้อะ อย่างเช่นตัวของ UMAX นะครับ เอ็น วี ดี เอ Option Income Strategy etf เอ็น วี ดี วาย เนี่ยก็ไม่ได้ลงทุนในหุ้นของ NVIDIA นะนะฮะแล้วก็ใน UMAX ที่เราจะพูดถึงเนอะ UMAX เอ็ม เอส ที อาร์ Option Income Strategy etf Misty เนี่ย M M M เอส ที วาย เนี่ยก็ไม่ได้ลงทุนในหุ้นของ เอ็ม เอส ที อาร์ เนอะหรือ MicroStrategy นะนะฮะแล้วก็อย่างตัวของ UMAX ที เอส แอล เอ Option Income blah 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 T L Tesla เนี่ยก็ไม่ลงทุนในหุ้น Tesla นะครับ แล้วก็ถามว่าแล้วมันลงทุนอะไรทางนั้นนะ UMAX ลงทุนอะไรให้ไม่ลงทุนในหุ้นใช่ไหมคำคำ <laughs> เขาสรุปง่ายๆสองอย่างทุกคนหนึ่งคือคำแบบง่ายๆคือ option กับพันธบัตรภาครัฐนะฮะคำตอบว่ายากคือจะเป็นพวกเนี่ยพวกแบบ short put long call short call พันธบัตรรัฐบาลเนี่ย <laughs> ภาครัฐนั่นแหละก็คือเรียกว่าสายแบบกึ่งกึ่ง กึ่งเทรดเนาะถ้าเกิดใครอยากรู้จัก option ก็ดูนี้แล้วกันนะครับเว็บไซต์ของตัวเซ็ตมีมีทำให้ข้อมูลเบื้องต้นนะว่ามันคืออะไรมันคือเหมือนสิทธิซื้อขายสักอย่างหนึ่งแล้วกันอันนี้ไปอ่านเพิ่มได้นะไปอ่านเพิ่มได้มันเหมือนกับกึ่งกึ่งการเทรดนะครับก็คือเป็นในผลหนึ่งเลยว่าทำไมตัวของ UMAX etf เนี่ยถึงสามารถจ่ายปันผลได้ทุกเดือนเพราะเขามีการแบบ นึกออกปะมีการซื้อขายสัญญากันอยู่นะครับทั้งที่หุ้นก็อยู่ในชื่อเต็มของ etf จะไม่จ่ายปันผลเลยก็ตามคือต่อให้หุ้นที่เขาถือเนี่ยบางตัวที่ที่เขาไปเขาไปทำตัวเนี้ยนะ UMAX เนี่ย ถ้าเราไปดูปันผลย้อนหลังของหุ้นบางตัว บางอันไม่ไม่ได้จ่ายด้วยนะ หรือจ่ายน้อยมากๆบางๆเฉียบๆเลยอะแต่ตัวนี้ทำแบบ สามารถจ่ายปันผลให้เราได้ทุกเดือนอะคิดเอาเองแล้วกันเนาะนะฮะ แล้วก็ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีเมื่อเทียบกันทุนจริงเป็นอย่างไรก็จะเป็นมันนี้นะทุกคนผลตอบแทนเท่ากับผลต่างราคาหลักทรัพย์บวกปันผลนะผลตอบแทนอันนี้ผลตอบแทนนะ ซึ่งเขาจะบอกเราข้างล่างนี้เลยทุกคนนะครับแต่เป็นข้อมูลของปี หกเจ็ด นะอาจจะอ้างอิงปัจจุบันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่เขาตัวอย่างมาให้อย่างเช่น อย่างตัวแรกทุกคน เอ็น วี ดี วาย นะครับผลตอบแทนอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผลตอบแทนก็คือผลต่างราคาหลักทรัพย์บวกปันผลนะครับที่เขาบอกข้างบนทุกคนนะฮะก็อันนี้เองเขาจะลงทุนในตัวของออปชันของ NVIDIA นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราถือหุ้นทุกคนอันนี้คือถือหุ้น NVIDIA นะ เอ็น วี ดี เอ เนี่ยผลตอบแทนทั้งปีนะครับอยู่ที่บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ อย่าลืมนะทุกคนว่าปีที่ผ่านมานะครับเป็นยุคทองของ NVIDIA มากเลยนะเพราะเป็นยุคของ เอ ไอ ใช่ไหมทุกคนพูดถึง เอ ไอ หมดเลยผมพูดจริงว่าทุกบริษัทเลยที่เกี่ยวกับ tech ต้องพูด เอ ไอ นะครับพอพูดถึง เอ ไอ ปุ๊บจะมีเรื่องแบบพวกแบบการ์ดจอมีพวกชิปเข้ามานะใช่ไหมพอทีเนี้ยพวกของ NVIDIA เขาเป็นแบบเรียกว่าต้น chain นะเรียกว่าเป็นแบบ เป็นฮาร์ดแวร์แล้วกันที่ต้องมีแล้วกันทำให้ตัวของหุ้นเขาเนี่ยก็มีการแบบ ให้เรียกว่าให้มูลค่าแล้วกันนะทำให้ตัวแบบราคามันขึ้นมาเยอะแล้วก็มีคนแบบให้ value มันเยอะมากๆนะครับอ่ะ อย่างที่สองถ้าเกิดเราซื้อตัวของ Tesla ล่ะ YieldMAX Tesla ล่ะนะครับผลตอบแทนอยู่ที่ลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อถือหุ้นเนี่ยลบอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือลบน้อยกว่านะเห็นไหมลบน้อยกว่าด้วยถ้าเกิดถือหุ้นอย่างเดียวนะฮะอ่ะต่อมาตัวของ เอ พี แอล วาย หรือ Apple ตัวของ YieldMAX นะครับบวก ห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะแต่ถ้าเกิดเป็นถือหุ้นธรรมดาอยู่บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ เอ พี แอล นะครับก็ เข้าใจว่าตัวที่เขายกมาหลายตัวเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่แบบ มันเป็น uptrend นะทุกคนเอางี้มันเป็น uptrend เนอะทำให้แบบว่า ในการที่เราจะเทียบกันแล้วเนี่ยเผลอๆตัว YieldMAX เนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในกลุ่มหุ้นเหล่านี้ก็ได้นะอย่าง Amazon เนี่ย Amazon Amazon เออ Amazon นี่แหละ Amazon YieldMAX Amazon นะครับก็ผลตอบแทนบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวของ Amazon หุ้นธรรมดาเนี่ยบวกอยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ป่ะคือที่เขายกมาเนี่ยคือส่วนมากโดยส่วนมากแล้วจะน้อยกว่าเนอะตัวของโคนี่หรือ Coin Market Cap ใช่ไหมน่าจะ Coin Market Cap นะครับผลตอบแทนก็ สิบแปด นี่บวกสองเห็นป่ะคือเนี่ยอ่ะผมดูเร็วให้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม Meta กับ เอฟ บี วาย เอฟ บี เนี่ย F Facebook B YieldMAX Facebook เออนะก็บวกแบบ ห่างกันครึ่งนึงอ่ะตัวของ Google นะ Google นะฮะแล้วก็ Google ธรรมดาเนี่ยต่างกันอยู่ สิบหก เห็นปะ เนี่ยดูดูทุกคนดู Netflix เนี่ย เอ็ม เอฟ แอล วาย บวก ยี่สิบหก ถ้าเกิด Netflix ธรรมดาบวก สี่สิบสาม นะครับเนี่ย เอ็ม เอส เอฟ โอ Microsoft นะครับ Microsoft หุ้น Microsoft นะครับถ้าเกิดเราซื้อตัวของ Option เนี่ยก็บวกแปด หุ้นธรรมดาบวก สิบสาม เนี่ย เจ พี อี เห็นไหมทุกคนเห็นไหมคือเขายกตัวอย่างในหุ้นที่เป็นแบบ อาจอาจจะต้องบอกว่าเอางี้อาจจะต้องบอกว่า เป็นหุ้นขาขึ้นละกันทำให้ตัวของ option มันอาจจะแบบ ไม่ไม่เท่ากับการถือหุ้นธรรมดานะทุกคนนะอ่ะเขาบอกเลยว่าจะเห็นได้ว่าถึงแม้ YieldMAX จะจ่ายปันผลด้วยนะครับแต่ผลตอบแทนโดยรวมก็ยังน้อยกว่าหุ้นจริง ไม่นับเรื่องปันผลที่โดนหักภาษีอีกด้วยคือบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยปันผลอ่ะต้องโดนหักภาษีในที่จ่ายด้วยนะ บอกเลยต้องโดนหักด้วยนะฮะก็คืออาจจะไม่ได้ตามนี้หรอกเพราะว่านี่เขายังไม่ได้หักให้ทุกคนนะฮะเขาเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับชอบลงทุนแบบ ดี ซี เอ หรือถือยาวเนี่ยเขาจะพูดว่าอะไรเนี่ย reinvestment เหรอ ดังนั้นทุกคนเขาก็เลยแบบ บทความนี้แล้วกันนะบทความเนี่ยเขาเลยสรุปวันว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบลงทุนแบบ ดี ซี เอ เรื่อยๆหรือถือยาวๆหน่อยเนี่ยการลงทุนเลือกหุ้นโดยตรงน่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากกว่าละกันทุกคนนะฮะแต่ว่า ผมบอกงี้ การลงทุนนะทุกคนไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> อ่ะจบจบเลยใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวขอบ่นนิดหนึ่งแล้วกันอ่ะก็คือการลงทุนไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคนนะก็คือต่อให้ทุกเราเห็นแบบนี้ก็แล้วแต่นะเห็นเห็นอย่างนี้ก็เห็นแบบนี้เลยนะว่าเออผลตอบแทนอันนี้มันเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่ว่ากับ คนบางกลุ่มแล้วกันคนบางกลุ่มนะครับที่อาจจะเป็นกลุ่มที่มองว่าเขาอยากได้แบบกระแสเงินสดอ่ะอืมคิดผมคิดอย่างนี้นะ คือต้องการกระแสเงินสดมาแบบ มาใช้จ่ายอ่ะอืมนึกออกไหมคือแบบเหมือนอารมณ์เหมือนเราทำงานเราได้เงินเดือนนึกออกไหมคิดอย่างนี้แล้วกันนะทำงานได้เงินเดือนแต่วันนึงเราอาจจะ เริ่มแบบร่างกายไม่ไหวแล้วหรือมันอาจจะแบบมันไม่อยาก <laughs> พูดว่าไงอ่ะไม่อยากจะทำงานประจำแล้วหรือว่าไม่อยากจะทำงานหนักแล้วเนอะอยากทำงานแบบสบายๆแล้วก็ยังมีเงินเข้ามาอยู่มีเงินให้ใช้แบบ cash flow อ่ะมีแบบมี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  cash เข้ามาเนอะก็อยากจะแบบจับจ่ายใช้สอยซื้อของใช้อะไรพวกเนี้ยก็ ผมมองว่าตัวนี้เองก็ กึ่งๆเป็นการจ่ายเงินเดือนให้เราเป็นรายเดือนเหมือนกันนะนะฮะแต่ก็อาจจะมากน้อยไม่เท่ากันแต่ก็คือเรียกว่าการันตีจ่ายทุกเดือนโดยปกติแล้วของตัวของ YieldMAX นะครับเนี่ยอันดูผลตอบแทนนี้ก็ได้ทุกคนเห็นปะคือหนึ่งปีเนี่ยได้มาประมาณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนี่ยประมาณร้อยผมตีต่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ ลงหมื่นก็ได้หมื่นหนึ่งมาใช้งานอะแล้วก็ตัวของราคาก็ยังยังไม่ขายอะนึกออกปะผมก็ไม่ขาย <laughs> สมมติผมผมถือนี่ใช่ไหมผม เอส ไอ เมสตี้นี่ก็ได้อะผมไม่ขายนะผมก็ถือไว้อย่างนั้นอะเออผมถือไว้อย่างนั้นอะผมก็เอาเงินมากินอะเอามาเงินมากินแบบปีละหมื่นเดือนละพันนึงผมก็ว่าไปนึกออกไหมคือคือลงเงินเท่าไหร่แล้วก็เงินเนี้ยมาเป็น cash flow ผมอาจจะไม่ลงทุนเพิ่มก็ได้นะ คือไม่ได้ใส่เพิ่มแล้วอ่ะก็คืออยากจะเอากระแสเงินสดออกมาใช้จ่ายหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผมว่าในกลุ่ม YieldMAX อันเนี้ยก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะกับกลุ่มที่แบบต้องการ cash flow อ่ะไม่ใช่บอกว่าต้องเอาไปซื้อหุ้นอย่างเดียวที่มันเติบโตผลตอบแทนมันดีกว่ามากๆแต่พวกนี้อย่าลืมว่าถ้าคุณไม่ขายคุณไม่มีเงินนะเข้าใจไหมคำนี้นะคือไม่มีขาย <laughs> ไม่มีขายเลยวะ ฮัลโหลเออไม่ใช่คือถ้าเราไม่ขายเนี่ยเราไม่ได้เงินนึกออกไหมเราจะต้องขายก่อนแต่ถ้าตัวนี้เองอ่ะเขาจ่ายเราทุกเดือนเหมือนเงินเดือนนั่นแหละ เนาะอ่ะโอเคเรียกว่าเลือกให้เหมาะกับที่ต้องการละกันอ่ะเรียกว่านึกลอกเรื่องยาวอีกแล้วอ่ะไปต่อนะฮะก็ตัวผมที่ผมเลือกนะครับตัวของ Vanguard S and P ห้าร้อย หรือน้องวู้ของผมนะฮะก็คือตอนนี้ หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับลบ สามจุด สี่หกเปอร์เซ็นต์ ทุกคนแต่ไม่แปลกอย่างที่บอกดูกราฟเมื่อกี้เห็นไหมว่า S and P ห้าร้อย มันลงในหนึ่งเดือนนะครับก็ไม่เป็นไรจริงๆก็เป็นแหละแต่ว่าต้องพูดไม่เป็นไรก่อนเพราะว่าจะได้ดูเหมือนแบบเราคาดการณ์ไปแล้วนึกออกไหมเราแบบไม่ได้ตกใจนึกออกไหมเราต้องประมาณนั้นอยู่แหละนะฮะเพราะเราลงคลิปไงอ่ะก็หนึ่งวัน <laughs> หนึ่งวันที่ผ่านมานะครับก็บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็ธรรมดาก็ขึ้นขึ้นลงตามธรรมดาครับตลาดสหรัฐนะฮะก็ต่อมาตัวของ เจ พี อี คิว เจ พี Morgan NASDAQ Equity Premium Income นะครับก็ปัจจุบันนะครับหนึ่งเดือนลบไป สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนนะครับก็บอกแล้วไม่ตกใจนะเพราะว่าตัวของ NASDAQ ก็ลงนะครับก็การที่ตัวของนี้มันจะลงมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะเราก็อยู่ในการคาดการณ์เราอยู่แล้วนะครับต้องพูดให้ดูเนื้อหน่อยนะฮะก็หนึ่งวันที่ผ่านมานะครับบวก หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะวันที่หกนะทุกคนนะอ่ะ แล้วก็ ผมลืมพูดอันนี้ไปทุกคนขอโทษด้วยนะครับตัวของปันผลทุกคนนะครับก็คือมีคนบอกผมว่าพี่พี่ลืมพูดปันผลนะอ่าใช่จริง คือที่ผมพูดที่ผ่านมาคือตัวของเนี่ยตัวของวู้เนี่ยไอเรียกขออนุญาตเรียกวู้แล้วกันนะเรียกวู้น้องวู้เนี่ย ปีที่ผ่านมาก็คือบวกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าปันผลอีกมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องมาคิดตรงนี้ด้วยนะคือมี หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ปันผลให้เราด้วยนะครับอ่ะ แล้วก็ตัวของ เจ พี อี คิว หรือ เจ พี Morgan นะครับ Equity อันเนี้ยก็ปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมานะ ห้าจุดหก ยู เอส ดี ทุกคนนะฮะก็อย่างปีที่ผ่านมาคือเขาน่าได้ประมาณ ยี่สิบ หรือ สิบแปดนี่แหละ เจ พี คิว หรือ สิบ มั้งหรือจะเหลือจะ สิบ กลางๆนี่แหละก็ปันผลอีก สิบ นะครับมีปันผลด้วยนะฮะนะโอเคทุกคนจะอย่าลืมคิดนะอย่าลืมปันผลมาคิดด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็เรียบร้อยทุกคนนะครับความตั้งใจของผมเดือนละห้าร้อยบาทผมซื้อไปแล้วทุกคนนะฮะซื้อไป สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดหักนิดหน่อย แล้วก็ตัวที่สองก็เป็นเหมือนเดิมทุกคน เจ พี อี คิว นะครับตัวนี้ก็ซื้อไปอีกห้าร้อยบาททุกคนจัดไปนะฮะจัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็สบายๆทุกคนนะครับแต่เออลืมบอกเลยแต่ก่อนตัวคลิป อี พี ที่หนึ่งนะครับมีคนแนะนำตัวของอะไรนะ เอส ซี เอช ดี สักอย่างครับแต่คือผมไปดูแล้วแหละผมเอาจริงไม่ใช่ผมไม่สนใจนะผมสนใจนะแต่ว่า แต่ว่าเอาจริงๆผมยังเฉือนเงินมาได้ไม่เยอะมากเอาจริงๆผมอยากได้นะผมอาจจะต้องหาเงินเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจเพื่อจะมาลงทุนฟังดูเศร้าเหมือนกันนะหาเงินมาลงทุนเพิ่มแต่เป็นเรื่องที่ดีนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพยายามดูแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ขออนุญาตซื้อเป็นสองสินทรัพย์นี้ไปก่อนแล้วกันทุกคนนะครับผมก็จัดไปแล้วนะครับก็คือปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่มันทักอ่าพอร์ตผมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกจุดเก้าสอง ยู เอส ดี นะครับหรือมาสัก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทตีว่าขาดทุนแปดสิบบาทอ่ะขาดทุนแปดสิบบาทนะครับก็ตอนนี้สัดส่วนก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับครึ่งๆนะ ห้าสิบจุดสองแปด กับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดสอง ก็มันปรับตามราคาของของตัว etf นั้นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้ราคามันจริงผมซื้อเงินเท่ากันตลอดนะแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยมันอาจจะมากกว่าน้อยกว่าขึ้นอยู่กับราคาตลาดนะเวลานั้นแหละนะฮะ แล้วก็ที่ผ่านมาทุกคนเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับว่ามีปันผลมาแล้วนะครับตัวของ เจ พี อี คิว นะครับตัวของ เจ พี Morgan เนี่ยปันผลมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ยู เอส ดี นะครับก็ปันผลมาทั้งหมด สามจุดเก้าหก บาท น่ารักน่ารักจริงนะฮะก็ประมาณนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับก็คูณกับ ยู เอส ดี ผมตีประมาณสามสิบสามบาทแล้วกันนะคูณสามสิบสามก็ได้มาสัก สามจุดเก้าหก บาทนะครับตีเป็นผลตอบแทนประมาณสัก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ ศูนย์จุดแปด ไปแล้วนะครับตัวผมเทียบกับราคาห้าร้อยบาทที่ผมซื้อนะผมเทียบกับห้าร้อยนะครับก็คือเอาตัวนี้เอาตัวนี้หารห้าร้อยบาทไปก็มาสัก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะนะครับชิวๆนะฮะก็ เรียกว่ายัง ทำได้ต่อไปทุกคนผมจะทำเป็นรายเดือนไปเลยนะผมจะทำไปเรื่อยๆทุกเดือนนะครับแล้วเดี๋ยวสิ้นปีเราสัญญาใจเรามาดูนะว่าผมจะ ผลตอบแทนเป็นยังไงแล้วกันนะครับว่าการลงทุนเลือกหุ้นของทาง <laughs> สหรัฐอเมริกาหรือพี่ทรัมป์เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างในยุคนี้แต่ผมบอกจริงว่าพอยุคของ ประธานาธิบดีเรียกว่าประธานาธิบดีเออถูกละประธานาธิบดีเออทรัมป์นะครับมาเนี่ยทำให้ตัวของ ตลาดหุ้นเนี่ยมีความสวิงมากเลยบอกเลยว่าอารมณ์แบบ มันวันต่อวันจริงๆนะบางทีเรียกว่าพอเขา <laughs> พูดอย่างหมุนอย่างอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างแบบ ไม่นิ่งแล้วกันใช้คำว่าไม่นิ่งนะครับแต่ผมโดยเชื่อว่าโดยเชื่อว่าอะไรวะผมเชื่อว่าแล้วกันผมก็เชื่อว่ายังสหรัฐเนี่ยยังเป็น อันดับต้นต้นๆของโลกแล้วกันในที่ธุรกิจโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเติบโตที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่แล้วกันนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่ ขยายไปทั่วโลกอะถ้าเราสังเกตดูดีนะผมก็ไม่เข้าใจไอ้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะผมก็ไม่ไม่รู้กันว่าทำไมถึงแบบ สหรัฐเป็นประเทศที่แบบ หุ้นเขาเนี่ยมันจะไม่อยู่แค่สหรัฐอะอืมมันมักจะไปแบบระดับโลกอะอย่างเช่นหุ้น Apple ก็ได้นะ Apple คือ iPhone ก็ไม่ได้ขายแต่อเมริกานึกออกไหม ขายทั่วโลกเลยคือเป็นเป็น product ที่ mass มากหรืออย่างเช่น Microsoft ก็ได้อะปฏิบัติการพวกเนี้ย Microsoft เนี่ยก็ใช้กันทั้งโลกนึกว่าไทยก็ใช้เห็นปะคือต่างประเทศก็ใช้เนาะ จะอาจจะมีแบบ คู่แข่งคืออะไรอะ Apple ปะอืมปฏิบัติการของ iOS เนาะใช่ไหมปัจจุบันก็มี Android มี Microsoft มีปะมันนี้ปะก็คือแบบ มันมันไม่ได้เยอะมากอะมันค่อนข้าง mass อะใช้ค่อนข้าง mass แล้วกันขนาดอะ โคก็ได้โคคาโคล่าใช่ไหมก็ยังมาขายที่ไทยยังมีไหมนึกออกไหมเราก็มีผู้แทนจำหน่ายอยู่ที่ไทยอะไรเงี้ยก็คือเรียกว่าเป็นหุ้นที่แบบ ก็ mass อะ mass ประมาณนึงเลยอะในหลายๆตัวนะ Facebook อย่างเงี้ยเนาะ Meta ใช่ไหมเราก็เราก็ใช้กันอยู่ ไอ จี ก็เป็นหนึ่งใน Facebook อะไรเงี้ยคือที่เราใช้ในสื่อชีวิตประจำวันเนี่ยหลายตัวเนี่ยมาจากอเมริกาแบบ เยอะนะผมพูดจริงว่าเยอะมากนะครับก็ส่วนหนึ่งผมก็เลยมองว่าธุรกิจอเมริกาเองก็เป็นธุรกิจที่มีอิทธิพลแล้วกันกับโลกของเราในปัจจุบันนี้นะฮะในอนาคตก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คง ประมาณนี้ นะครับยังไงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะแล้วก็ส่วนไหนที่ผมพูดงงๆไปผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอันไหนที่อยากรู้เพิ่มเติมก็ลองพิมพ์ถามแล้วกันถ้าเกิดว่าผมหาข้อมูลได้ผมหาให้นะถ้าเกิดผมไม่รู้จริงผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ใช่แบบเซียนลงทุนขนาดนั้นนะครับผมก็นี่แหละมนุษย์เงินเดือนธรรมดานะครับแล้วก็ลงทุนแบบเรื่อยๆกะว่าวันนึงมันจะเป็นแบบ เป็นเงินก้อนในอนาคตได้ <laughs> ที่จะมาเลี้ยงผมได้บ้างถ้าเกิดวันหนึ่งที่ผมอาจจะทำงานไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะก่อนจากไปแล้วกันนะก่อนจากไปก็ก็บ่นนิดนึงแล้วกันไม่บ่นหรอกเรียกว่า แชร์แล้วกันคือผมอยากจะบอกให้ทุกคนแบบ มีกำลังใจนะคือดูอย่างผมเนี่ยผมเดือนละพันผมไม่เยอะหรอกเอาจริงไม่เยอะหรอก แค่แบบเก็บได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเอาที่เราสบายๆทุกคนนะครับก็คืออย่าอย่าให้มันเครียดเกินไปนะเจียดเงินอย่าเยอะอืมอย่าเยอะนะครับบางคนต้องการแบบผมรู้ผมอันนี้ผมก็อยากเว้ยผมก็อยากเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จแบบเร็วๆอ่ะผมก็อยากเหมือนกันทุกคนผมเชื่อทุกคนก็อยากเว้ยเอาจริงๆแต่ว่า มันต้องใช้เวลาในบางอย่างอ่ะต้องต้องคิดซะว่า ถึงเราเงินเราจะน้อยอ่ะแต่ถ้าเราไม่ทำเลยอ่ะมันไม่มีเลยจริงๆนะเอางี้เลย คิดอย่างนี้เลยนะคือถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบไม่ทำเลยอ่ะคือเรามองว่าเอ้ยเงินแบบ ห้าร้อยบาทพันหนึ่งมันจะมาเปลี่ยนชีวิตอะไรเราได้นึกออกไหมถ้าเกิดเราเรายังคิดแบบนี้อยู่นะแล้วเราก็ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปเรื่อยๆทุกคนวันหนึ่งเราก็จะรู้ว่าเออมันก็จริงๆเนาะมันช่วยเราไม่ได้จริงๆเพราะเรา เราไม่ทำอะไรอ่ะอืมแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราเพิ่งมานึกเสียดายเวลาที่ผ่านมาแล้วเราอาจจะลองไปทำแบบ backtest back เรียก backtest ใช่ไหมเหมือนแบบว่าสมมติลงทุน หนึ่งพัน บาทในหุ้นตัวนี้เอ้าผลตอบแทนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอโหรู้งี้นึกออกปะวันนั้นแบบ ไม่อยากให้ทุกคนมาเพิ่งมารู้งี้อ่ะมันน่าเสียดายมากๆถ้าเกิดเรารู้แล้วอ่ะนะอ่ะโอเคครับบ่นยาวอีกแล้วอ่ะยังไงก็ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการลงทุนด้วยนะครับยังไงการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะผมบอกเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนเรียกว่า ลงทุนแบบรับได้นะครับยังไงลงทุนในสิ่งที่เรารู้ดีกว่านะอะไรที่ไม่รู้จริงๆไม่ต้องลงทุนนะทุกคนนะแล้วก็ประเภทแบบว่าชวนลงทุนอะไรพวกเนี้ย <laughs> ระวังด้วยนะครับหรือมีการแบบแบบ มาสอนเทรดหรือเทรดให้อะไรเงี้ยเราต้องดูดีๆนะว่าแบบเป็นยังไงนะแต่ผมพูดจริงๆว่า ลงทุนในสิ่งที่ท่านรู้ดีที่สุดนะอย่าลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้แล้วก็เห็นผลตอบแทนมันล่ออย่างเงี้ยไม่ดีหรอกนะอ่ะโอเคทุกคนวันนี้ก็หมดยาแล้วขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กด sub ช่อง MONEY MHEE ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาลงคลิปมันจะแจ้ง <laughs> เวลากระดิ่งมันจะได้แจ้งเตือนอืมผมจะไม่ตัดนะอ่ะโอเคฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับเจอกันทุกคนนะ